น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันเป็นคลิปที่2นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ วรดาใส่กางเกงนะคะกางเกงผ้าครามตัวละ600 บาทนะคะ ใส่โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ สินค้าเกงตัวละ600ที่วรดาใส่ให้พ่อแม่ดูนี่นะคะ600 บาท แต่เป็นผ้าไม่อัดกาวนะคะ ขายไปทั้งหมดหมดแล้วนะคะ เหลือตัวเดียวนี้นะคะ600 บาทให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ เอวรดา31อันนี้ใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ ยืดออกไปใส่ได้ถึง38เลยนะคะ เห็นไหมคะเอวยืดนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ใส่ได้สบายตัวละ600 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาใส่กางเกงให้ท่านดูนะคะ ว่าใส่สบายง่ายๆ อันนี้วรดาใส่รวมกันนะคะพอมีกางเกงตัวหนึ่งข้างในแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ถ้าท่านต้องการทรงอื่นก็มีนะคะ ลายอื่นก็มีต้องตัดใหม่นะคะโอเคนะคะ เรานำเสนอกางเกงไปแล้วนะคะ ตัวละ600 บาทใส่โชว์ให้ด้วย และวันนี้คลิปนี้เราจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ AA พรีเมียมใหญ่ยาวพิเศษนะคะ จากราคานะคะผืนละ900 บาท แล้วก็จัดโปรเพียง550นะคะ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลจัดโปรไปเลยนะคะ สินค้าจะแตกต่างกันจากผืนละ500นะคะ คือรุ่นนี้จะยาวพิเศษนะคะ ยาวกว่านะคะ แล้วรุ่น500วรดาได้โปรมาก็จัดไป อันนี้ก็ถือว่าจัดโปรแล้วนะคะ550นะคะ สวยยามใหญ่นะคะวรดาจะยกให้ท่านดูนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนไม่เหมือนกันกว้างใหญ่แท้แน่นอนนะคะ จัดโปรให้ท่านผืนนี้550นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าตัวนี้งามจริงๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเพียง550 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ จากผืนละ900 บาท เราจัดโปรเพียง550นะคะ AA Premium นะคะ รับรองเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ number 2นี้ก็สวยนะคะ ท่านดูดีๆ ลายแต่ละลายงามนะคะ ท่านดูให้ชัดเจนเลยนะคะ เห็นไหมคะผ้าแต่ละผืนทั้งยาวทั้งกว้างทั้งหนาทั้งแน่นนะคะนี่ค่ะ550เท่านั้นนะคะ เราจัดโปรให้เลยนะคะ550วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย number 2นะคะ อันนี้เป็นลายหมี่โบราณลายใหญ่สวยค่ะ รับรองเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ AA Premium นะคะ จัดโปร550เท่านั้นนะคะ ทั้งแน่นทั้งกว้างนะคะ ท่านดูดีๆ สวยค่ะ ต่อมาเป็น number 3นะคะ number 3นี่ก็สวย สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านทุกคลิปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวท่านดูดีๆนะคะ AA Premium นะคะ จากพื้นละ900เราจัดโปรเพียง550นะคะ กติกาของเราเหมือนเดิม ส่งทั่วไทยนะคะ50 บาทตีเป็นรอบนะคะ ท่านสนใจท่านก็ทักเข้ามานะคะ add ไลน์จากเบอร์โทร 5142596 เบอร์โทรที่ add ไลน์ได้นะคะ หรือท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดาวรดาจะ add ให้นะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ ผ้าทุกผืนทุกชิ้นนะคะ มีน้ำหนักดีมาก ไม่ใช่ผ้าตกค้างไม่ใช่ผ้าตกรุ่นนะคะ เพราะผ้าวรดาขายทุกวันผ้าวรดามีมาใหม่ทุกๆอาทิตย์นะคะ สวยค่ะท่านดูดีๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ค่ะเพราะวรดาขายเร็วนะคะ สินค้าอีกอย่างวรดาจะไม่ซื้อของเหมาซื้อของเป็นผืนเป็นผืนนะคะ ท่านดูดีๆเห็นไหมคะ สวยงามหนากว้างเลยนะคะนี่ทั้งยาวทั้งกว้างเลยนะคะวรดายกให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ จัดโปรให้ number 4นะคะ550เท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 4นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอน วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ number 4นะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านเอาไปฝากไปต้อนคุณแม่คุณยายได้เลยนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สวยนะคะ งามนะคะ number 4นะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะ นี่ยังหอมคามอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ยกขึ้นมายังหอมคามเลยเพราะของวรดาเป็นผ้าใหม่มันจะหอมหอมคามนี่ค่ะ สวยลายนี้ก็งามนะคะงานลายเอกลักษณ์เลยนะคะ อันนี้3สไลด์ทีโทนะคะ ท่านสนใจทักมาเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ550 บาทนะคะ number 5นะคะ5/550หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเนาะวันนี้เราจัดโปรให้สุดๆไปเลยนะคะ เพียง550ช่วงเทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้วฝากคุณแม่คุณยายได้นะคะ หรือท่านไม่ได้เดินทางกลับมาที่ต่างจังหวัดท่านอยู่กรุงเทพหรืออยู่เมืองนอก ท่านก็สามารถโทรมาให้วรดาส่งให้ได้นะคะ เพียงท่านโอนให้เงินวรดาให้เท่านั้นนะคะ วรดาจัดการให้ท่านหมดเลยนะคะ สินค้าจะไปถึงหน้าบ้านทันทีเลยนะคะ ท่านไม่ต้องออกมารับนะคะ เราจัดให้ไปเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ สีนี่สวยค่ะ อันนี้ม่วงอ่อนนะคะ ม่วงพาสเทลเห็นไหมคะ ม่วงพาสเทลจะเป็นม่วงนุ่มนวลๆนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ550 บาท สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราตัวนี้ยกให้เป็น number 6นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สุดๆ number 6นะคะ เพียง550 บาทนะคะ เอาไปฝากไปต้อนได้เลยนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ซื้อฝากคุณยายได้นะคะ ซื้อฝากคุณแม่ได้นะคะ หรือซื้อฝากตัวเองก็ได้นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วให้กำไรชีวิตแต่ตัวเองนะคะ สวยนะคะ ท่านดูลายนะคะ ให้กำไรชีวิตของท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเค ตัวนี้ตามมาด้วยติด number 7นะคะ สีพาสเทลนี้ไม่มีง่าย ๆนะคะ สีพาสเทลนี้เที่ยวที่แล้วมา3ผืนนะคะ เที่ยวนี้ยังเหลือผืนเดียวนะคะ เนี่ยยกแล้วนะคะ ยกแล้วงามพาสเทลนะคะพาสเทลนะคะเพชรเทลเทางามเนื้อแน่นนะคะ ทอมือนะคะ handmade ทุกผืนนะคะ ผ้าทุกชิ้นที่วรดายกคือ handmade ทั้งหมดเลยนะคะ handmade คือใช้มือทอนะคะ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะคะ ท่านสนใจทักทายกันเข้ามา Google ดูแล้วก็ได้นะคะว่า พื้นที่ของเราจริงหรือเปล่าวรดาโกหกไหมให้ท่าน Google ดูได้นะคะ บ้านถ้ำเต่านะคะ สวยค่ะ ต่อมาเป็นผืนที่8นะคะ วันนี้ผืนที่8นะคะ เราก็จัดโปรให้นะคะ ผืนที่8นี่ค่ะ ก็สวยนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายงามๆท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ ดูลายสวยงามมากนะคะ ลายยกช่อยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ผืนนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวตัดชุดแสกก็ได้ตัดกางเกงก็ได้นะคะ เราจัดโปรให้ท่าน550เนาะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ number 8นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนวรดาไม่ได้พูดเล่นสินค้าของเราพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ แม่ๆท่านใดอยากได้แม่ๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ บางทีบางท่านคุณแม่ท่านบอกว่าท่านโอนไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะขอให้ท่านเดินไปเซเว่นนะคะ ท่านเดินไปเซเว่นไปให้พนักงานโอนให้นะคะ พนักงานโอนให้ใช้ค่าบริการไม่กี่บาทหรอกค่ะ แต่สำคัญท่านต้องเอาเบอร์ธนาคารของวรดาไปนะคะ แล้วก็เวลาโอนแล้วให้ท่านถ่ายสลิปใส่โทรศัพท์ท่านไว้ แล้วก็ท่านมาโทรมาบอกวรดานะคะ วรดาจะตรวจเช็คขยันบอกนะคะ ของธนาคารให้นะคะ เราสามารถขายให้กันได้โดยที่ไม่มีลายก็ได้นะคะ ผ่านไปแล้วลายสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ บางเพจบางคนจะไม่สามารถขายของได้ ถ้าไม่มีลายแต่วรดาสามารถขายได้เพราะ1วรดามี number มี EP ของ YouTube แล้วก็สำคัญมี number ของสินค้านะคะ อันนี้คือชัดเจน ข้อสำคัญเราจะตรงหน้าปกซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกๆคนที่เวลาเข้ามาซื้อเราจะไม่เปลี่ยนผืน เราขายผืนไหนคือผืนนั้นนะคะ โอเค อันนี้ก็ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยดูสิคะลายหมีโบราณนี่นะคะสวยสวยจริงๆ ลายลูกแก้วนะคะ ลายหมีโบราณพัดเทลนะคะ ท่านดูดีๆทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการหากท่านอยากได้สินค้างามๆก็ทักทายกันเข้ามาเนาะเรายินดีที่จะให้บริการ เรายินดีที่จะเอาของถูกต้องให้ท่านนะคะ เราจะขายของตรงปกและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกๆคนนะคะ เราถือว่าลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าคือผู้มีพระคุณ FC ทุกท่านคือผู้มีพระคุณนะคะ number 9ผ่านไปแล้วเนาะ number 9ผ่านไปวันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษ 550 บาทนะคะ ดูลายดูเชิงแต่ละผืนสวยนะคะ สวยแท้แน่นอน ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เบอร์10นะคะ เบอร์10นี่ก็สวยสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เบอร์10ท่านดูนะคะ อันนี้ลายเสียบ ลายเสียบชมพูบานเย็นนะคะ ตัวนี้ชมพูบานเย็น เรียกว่าชมพูกีบบัวก็แล้วกันนะคะ นี่ตัวนี้สวยนะคะลายเสียบชมพูกีบบัวหายากนะคะ ตัวนี้นานๆจะได้มานะคะ ไม่ได้มาตลอดนะคะ ตัวนี้ number 10นะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ number 10เดี๋ยวหาเบอร์10ก่อน นี่นะคะ number 10นะคะ ในคลิปนี้เรามีอยู่10ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย เรามีจริงพร้อมขายเราพร้อมจัดโปรให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สินค้าของเรามีนะคะ มีพร้อมขาย number 10 550เช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยเนาะท่านใดสนใจอยากได้เป็นของฝากของต้อนช่วงเทศกาลสงกรานต์โอเคนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ มีเหมือนเดิมนะคะกระเป๋าใบนี้ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ เสด็จมาเลยนะคะ เจ้าของอันนี้วรดาจัดโปรให้700 บาทไม่เอากำไรสักบาทเลยนะคะ ดูนะคะงานละเอียดอ่อนนะคะ ตอนนี้ยังตัดไปส่งอยู่ช่างยังไม่ว่างเลย เพราะว่าติดสงกรานต์ท่านก็จะทำเป็นเสื้อมัดย้อมมากกว่านะคะ ช่วงนี้จัดโปร700 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยรอบหน้าต้องเป็นราคาใหม่นะคะ สวยเนื้อแน่นอันนี้เป็นหนังนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่สบายเลยนะคะ ตัวนี้เบาด้วยนะคะ สวยเก๋นะคะ700 บาทนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ทักทายกับเห็นไหมคะกางเกงเนี่ยใส่สบายนะคะนี่เหลือตั้งเยอะนะคะนี่ค่ะที่วรดาใส่เอววรดาจริงๆ31นะคะเหลือตั้งเยอะท่านจะสามารถได้ถึงใส่ถึง38เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะสวยนะคะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจสินค้าของวรดาก็ทักทายเข้ามาเนาะวันนี้เราก็มีให้ท่าน หลายอย่างนะคะ ทั้งเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงค่ะเข้ากันไป ท่านใดสนใจอะไรก็ทักกันเข้ามานะคะ add ไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 นะคะข้อสำคัญวรดาเรียนให้ท่านอีกครั้งแล้วก็ฟัง ที่วรดาพูดนะคะ ไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาท่านดูฟรีไม่ได้เสียเงินทุกอย่างในช่อง YouTube นะคะวรดาทำให้ท่านแล้ววรดาลงไปแล้วไม่ได้เสียเงินนะคะ เข้าไปเลย บางคนคิดว่าโอ้ดู YouTube จะเสียเงินรายเดือนไหมไม่มีค่ะดูฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีส่งตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันทุกอย่างนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะวรดาผ้าคามที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบพระคุณท่านทุกคนจากใจจริงนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ